One, two, three, come on!
ไหน นอกจากคำอวยพรเท่านั้นใช่ไหมให้เรียนเก่งๆมีสติมีปัญญาคิดสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรืองทำธุรกิจอะไรก็ขอเจริญยิ่งขึ้นไป เราพยายาม ทำจิตใจให้สบายตั้งจิตตั้งใจเรียน ให้ได้ เกรดสี่
ทุกปีเนี่ย
ทุกปี ก็พูดมาดิยังไงบ้างมีอะไรที่จะบอก
มีอะไรบอกปู่บอกย่ามั่ง
เออเบียร์
คุณย่าดิ
อ่ะ
เออมีอะไรจะบอกไหม
ฮะ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวดิ
ไปซื้อโทรศัพท์ไหม
มีปัญหาอะไรก็พูด
อ่ามีดิมีอะไรจะบอกย่าปู่ย่าดิ
เออไอ้มาร์คเรียนเก่งๆ
วันนี้เป็นวัน
อย่าอย่าตามเพื่อนมาก
เปิดอกเปิดอกเปิดอกมีอะไรคุยเลย
วันแม่ คุยเลยบอก
เดี๋ยวคิดดูก่อน
เออนั่นแหละ
อ่า อ่ะพูดให้เต็มปากเออนะ
บอกปู่ย่าอายุมั่นขวัญยืนดิ
ขอให้มาร์ค เป็นหนุ่มหล่อๆเพื่อนไปชอบสาว
ตั้งใจเรียนให้ดีๆเราจะไปนอกเวลาเรียน
เป็นหลานที่รักของคุณย่าไปนานๆ
เห็นเพื่อนมีอะไรที่ไม่ดีเราอย่าไป หลงไหลเขาเราก็ตั้งสติตั้งใจเรียน
เรื่องยาเรื่องบุหรี่อะไรอย่าไปแตะเขา
ให้ดี การเรียนเป็นการสำคัญที่ตัวของเราเองไม่ได้เรียนให้ใครรู้หรอกอนาคตของตัวเองเนี่ยแหละ
อนาคต
อืม
ต้องเอาชีวิตตรงนี้เนี่ย
มาร์คเป็นตัวแทนของ <laughs> บรรดาพ่อพ่อ
อย่างน้อยๆถ้ามีความรู้เก่งๆเราก็จะได้ก้าวไปที่ทำงานอย่างดีๆไม่อยู่กรรมกรอันนี้สิ่งนี้ต้องคิดให้ดี
อ่ามาร์คพูดตามพ่อเอก
เรานี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้
ตั้งใจเรียนให้จบ
ปัจจุบันนี้สังคมเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาเยอะ เราต้องปฏิบัติเราต้องมองต้องคิด อย่าใครชวนไปทางที่ไม่ถูกต้องเราก็อย่าไปตามเขา เราก็ชวนเราเราอย่าไป ก็มองสิ่งดีๆมันมีอ่าโอเคแค่นี้แหละตา
คบคบได้แต่อย่าไปตามเขา
ปู่ย่าไม่มีอะไรนอกจาก คำอวยพรคำนี้เนี่ย หนึ่งข้อที่หนึ่ง ตั้งใจเรียนในระหว่างนี้การศึกษาต้องให้มั่นคงต้องดูเอ่อ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ขยันดูหนังสือ พูดอะไรทำอะไรปู่ย่าตายายเขาไม่แนะนำทางที่ผิดหรอกใช่ไหม ครูก็แล้วแต่อาจารย์แล้วแต่เขาจะสอนไม่สอนไปทางที่ผิดหรอก ปู่ย่าตายายดังอ่าด่า ด่าก็เพื่อให้เตือนสติ มีความคิดตามอะไรเขาไม่ได้ด่าคนให้มีทำผิดหรอก ทำผิดก็ต้องปรับได้ด้วยความผิดธรรมดาใช่ไหมใช่ป่ะ ทำอะไรผิดบ้างอ่ะเวลาใช้อะไรดื้อเถียงอันนี้เป็นเรื่องที่มันต้องปฏิบัติเราโตแล้วเดี๋ยวนี้โตแล้วชอบสาวบ้างหรือเปล่า มีไหม มีไหมพูดตรงๆนะ ไอ้เรื่องเดียวไอ้เรื่องอย่างนี้อ่ะหนุ่มสาวมันก็มีทุกคนรักใครยังไง
อย่าเพิ่งเอามานะสาวนะเดี๋ยวมันท้องก่อนมึงเสร็จแน่นะมึงไม่เอาด้วยเด้อวิ่งก่อน
นะ รักใครชอบยังไง บอก บอก เพื่อจะได้ ปู่ย่าตายายพิจารณาช่วยดูด้วยเรื่องนี้มันห้ามไม่ได้หรอกก็พูดไป
ต้องจบม หกก่อน
อืม
จบปริญญาก่อน
อ่าโอเค
บอกเลยได้ไหม
อ่าบอกมีไหมบอกมา
อ่ะ
ขึ้นมสามออกรถมอไซค์ให้หน่อยครับ
มสามอ๋อจบมสามออกมสาม
ไม่ขึ้นมสาม
ขึ้นมสามอันนี้มสองใช่ไหม
เอ๊ะเลิกบอกพ่อยัง
ก็ บอกพ่อ
ต้องบอกพ่อ ต้องบอกพ่อเลยจบมสามพ่อออกรถให้ใหม่
พ่อ ก็บอกไอ้ขายรถคันนี้ไปละหาวิธีซื้อมาใหม่มันเจ็บนี่เสียหายหมด
อ่าบอกเลย
ขายได้ก็ขายไป เก็บไว้ทำไม
ถือหกหกอันหกอัน
เก็บแล้วยิ่งเสียยิ่งราคาตก
อ่าบอกบอกปู่ย่าดิ สิ่งที่มาเคยทำผิดไป
สิ่งที่มาเคยทำผิดไป
ขอให้ปู่ย่า
ขอให้ปู่ย่า
อภัยให้น้องมาร์คด้วย
ไปให้มาร์คด้วย
เปิดตากว้างๆหน่อย
น้องมาร์คเคยทำอะไรผิดไป
ตามันปิดหมดแล้ว
มาร์คเคยทำอะไรผิดไป
มาร์คเคยทำอะไรผิด
ไปปู่ย่า
ให้ปู่ย่า
เงยหน้า
ลงโทษได้เลย
เออนี่แหละเออนี่แหละ ไปก้ม
นั่น
เอาเอาให้ดอกไม้คนย่าคนละสาม
โอเค ใจมาก ขอให้เจริญเจริญ
เอารดน้ำรดน้ำ
ขอให้เบ่งบานเหมือนดอกดาวเรืองนี่สีสดใสทำกิจการได้ให้เป็นเหมือนอย่างดอกนี่แหละเบ่งบานเปล่งปลั่งไป
ว่าไงอ่ะ
รดนู่นไหลรถไหลรถไหล
อะไรก่อน
รถ รถมือก็ได้รถมือก็ได้แล้วก็ไหล
ไม่ไร
ทุกคนเลย
อืมสาธุโอเคไม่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 หนาวอ่ะ
นะไปยิบเปลือกนะ
อืมเอาโอเคเลยแค่นี้
เอาเทเลยมาใส่เลย
พอแล้วแค่นี้พอ
เออพอ กรีด
<laughs>
พอแล้วพอแล้ว
เอาวาง
พอ
ล้าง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 เท้าด้วยเทล้างเท้า ล้างเท้าย่าปูย่าก่อน
อย่าอย่าเวลาพูดละเดียว แป๊บเดียวเป็นชั่วโมง
บุญกุศลนะ
เอามาถือแล้วก็ถือไปเอง
ดี
เออแล้วพ่อเอกพอมึงอ่ะเอาต้นต้น
เออเออ
แล้วพ่อเอกต้นอันนู่นพันพ่อน่ะ
เออ เออ
เรียงพวงมาลัยเยอะ
นี่แหละ พวงมาลัยนี่แหละ เอง ดาวเรืองได้รุ่งเรือง
อืม
เรื่อง
โอ้จบ
อืม
สาธุ
สาธุอ๋ออ้าว
อุกาสะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง
เออตอนเกรงเจ๊เหย
สิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อหน้าและรับหลัง ขอให้พ่อแม่อภัยโทษให้ผมด้วยสาธุอืม
สาธุอ่าก็นี้
อย่ากึดได้มันมันกึดเกินอะพลาดพลังหนันเต้เต้
อืมวันนี้ ในวันนี้เป็นวัน
ยายเธอคือจื้อคือกาม
วันแม่แม่ก็ขออวยพรพ่อขออวยพร สิ่งที่รู้จักมากราบ
แม่พูดไม่เป็น
คุณพ่อคุณแม่เป็นลูกที่รู้จักคำว่าประเสริฐรู้จัก รู้จักกับบุญคุณของพ่อแม่
กตัญญู
ไม่มีใครจะสูงส่งกว่าพ่อแม่หรอก แม้แต่ครูบาอาจารย์ยังรองเลยแต่สิ่งนี้ลูกได้มีเจตนาที่จะมากราบไหว้คุณพ่อคุณแม่นั้น
อันนี้มันบานเป็กเลยนะบะเป็กได้แต่ยุ่มเนาะ
เป็น เป็นบุญกุศลอย่างสูงส่ง เหล่านี้พ่อแม่ พ่อจึงขออวยพรให้ลูกประสบ จงคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจมุ่งมา่ปรารถนา จะ ทำกิจการใดขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุพุทธังธัมมังสังฆัง รัตนานังสังฆรัตนังพุทธังสิทธิเมธมัง
โป
ขอให้เจริญเจริญไปทางซ้ายทางขวาให้ปลอดภัยทุกด้านเลยอ่าแค่นี้
อืม
สาธุอนุโมทนา
อืม
ให้เจริญเจริญ โอ้ โอ
มุตึกแต่ละในให้ตีนหน่อย
้ โอเคโอเคแค่นี้พอละ
ตึกเอาอัน
เอออยู่มั่นควันยืนร่ำรวยอยู่เป็นลูกเป็นหลาน
อืม
นาน
อืม
ๆนะ เท้าเหยียบเลยไม่ดีคอยเป็นเงินเป็นทองต่อทัวนี้
อืม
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 หายยัง
จึงแม่จึงเออ
อย่าเดินเยอะอย่าเดินเยอะ
อืม
ล้างตีนตัวเองเลย
เออ
อืม
คืนกว่า